ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ผมนครตะลอนทัวร์มาอยู่ที่แปลงผักบุ้ง ของคุณลุงนะครับบ้านดงพองตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ตอนค่ำๆตะเวนตกดินไปแล้ว นะครับเมื่อกี้ผมก็เบิ่งการหด ผักบุ้ง บาดนี้สิเป็นการถอนผักบุ้ง นะครับเป็นการถอนผักบุ้งนะครับของคุณลุงคนนี้ครับ นะครับนี่ตอนเย็นๆกำลังสีลกผักบุ้งนะครับนี่กำลังถอนผักบุ้งอยู่ นะครับแต่ว่า มี ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือการแต่งเพลงเองนะครับ แต่งเพลงเองบัดนี้เพิ่นแต่งไว้ มื้อนี้เพิ่นสิร้องให้ฟังนะครับ เอาเชิญครับบัดนี้ ฟังเพลง
ครับขอบขอบคุณ นครตะลอนทัวร์ครับนะครับมาที่เพิ่งสวนผม ถ้าเพลงคำใดผมแต่งผิดกับขออภัยเด้อที่ร้องผิดเนี่ย เพลงนี้คือน้ำตาพ่อ ผมเพิ่งแต่งขึ้น
โอ้ น้ำตาพ่อ
น้ำตานอง เมื่อเห็น ลูกน้อย ร้องไห้ แล้ว จากไปแล้วเมียรัก กับนวล เจ้า มาด่วนจากไป ไม่กลับ มา เลย ละเมียเอ้ยเมียอาย บ่ทันตายจะต้อง ใจ ห่าง ความสัมพันธ์แตกมางตัวน้องมันหายหนี ละตั้งแต่ก่อนแต่กี้ เฮาเคยอยู่น้ำกัน แม่นสิกินหวานมันข้าว ถ้าแม่นดี ถูกแรง เขา หนีจากไปฮอดบ่เจ้า จะเปิดนายแนวไหน ปล่อยไอ้เป็นทุกข์ใจ กล่อมลูกนอน น้ำตา ย้อย เมื่อเสียงลูกไม่ร้องทีไร ทนไม่ไหวน้ำตาหยดลงทุกที เมียเคยรักหนีจากไปแล้วคนนี้ บ่อยให้เศร้าโศกีลูกก็มีน้องยังตัดรอน ลูกกอดอ่อนเมื่อตอนหิวข้าว เย็นในเช้าอยากจะมีแม่ป้อนยามลูกหนาวอยากให้แม่ห่มผ้าให้นอนยามลูกร้อนอยากให้แม่ มาดี โอ้น้ำตาพอ รินหลัง เมื่อได้ฟัง ลูกร้องครวญหา ร้องหาแม่ แม่ แม่จ๋าอยู่ในนากลับมาลูกที คิดถึงทุกวันทุกทีแม่มานี้ จากไป ยามเป็นไข่เป็นไอแอวยามเป็นไข่เป็นไอแอวเห็นสภาพลูกแก้วสงสารแต่นางซึมยามฟ้าครึมฝนหลั่งลงมาหนาวกระยาเอาแพร่มาตุ่มตุ่มเอาไอ้ตั้งใจลูกก่อนจะนอนน้องให้อยากเห็นหน้าแม่ทำใจ จังดำเมียเอ้ยไม่น่าเป็นไป ไม่เห็นใจ ลูกน้อยยังไม่เติบโต ยามหิวน้ำหิวข้าวลูกร้องไห้โฮ จากแม่ได้มีความสุขใครมาโอ้ก็ให้ยอมฟัง เจ้าลาจากไม่หวนขึ้นกลับ ไปลาลับไม่คืนกลับหลัง ไป กับเขา ผู้ดีมีตังลืมแล้วคำพูดเมื่อครั้งตอนรักกันน้องว่ายังไง หนัก จะเอาเบา จะสู้ จะขออยู่อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่นายแนงถึงเราจะทุกข์อย่างไร อย่าทนไปเพื่ออนาคต เรา ลืมเลยคำเคยเจ้า ลืมเลยคำเคยเจ้าไปกับเขาไปลูกให้แอวบ่ใช่เป็นเบิ่งสภาพลูกแล้วบ่มีแม่อยู่จังไดแฟนเศร้าใจเมื่อมองดูหน้า ลูกแล้วน้ำตาพอเรียนเออรวงเออ